สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็เอาราหูของ หลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองนะครับตามมาแบ่งปันให้ชม ซึ่งก็จะเป็น ยุคปลายของหลวงพ่อน้อย ยุคนี้จะเป็นยุคที่มีลูกศิษย์ลูกหามาช่วยกันจารเยอะ นะครับ เพราะว่า ญาติโยมที่เอาราหูเช่าไปเนี้ย มีพุทธคุณสูงนะ เอกลักษณ์ของราหูก็คือ หนุนดวงหนุนโชคลาภนะ เรียกว่าไม่ให้ ถ้าดวงตกดวงไม่ดีก็ไม่ให้ตกต่ำว่างั้นเถอะเพราะว่าโบราณโบราณเขาก็ว่าบอกกันมาอย่างนี้นะเอาไปบูชาและเกิดผล นะก็มีผู้คนญาติโยมหลั่งไหลเข้ามา มาเอาไปใช้เอาไปบูชาแม้แต่สายการบันเทิงนะ ก็ทุกวันนี้ก็ยังมีคนไปกราบไหว้กันอยู่นะครับ นะฮะผมก็เพิ่งไปมาเมื่อไม่กี่วันนี้เอง นะสมัยก่อนเนี่ยสายบันเทิงเนี่ยเขาจะต้องมา ไหว้ครูกันที่ วัดศรีษะทองนะมาครอบมาไหว้ครูนะครับ ที่วัดศรีษะทอง ไม่ว่าจะเป็นพวกดนตรีลูกทุ่ง หมอลำลิเกลำตัดสมัยก่อนนะฮะนะฮะจะต้องมามามาไหว้ มา ไหว้ครูนะครับที่วัดศรีษะทองนะครับมีงานประจำปีตลอดนะครับ เรียกว่า วัดเดียวนะฮะดังมากเลยวัดศรีษะทองก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดกลางบางแก้วของหลวงปู่บุญนะ ก็พอมีผู้คนมากมายเข้ามาเช่าหาบูชากันก็ ทีนี้ มันสร้างน้อยไม่ได้ต้องสร้างเยอะก็ต้องมีลูกศิษย์ช่วยกันจารมีลูกศิษย์ช่วยกันแกะนะฝ่ายแกะก็แกะกันไปลูกศิษย์นะครับ ก็จะมีเยอะมากๆเลยก็แบ่งแยกกันไปส่วนจานก็จะมี พระในวัดนะนี่มาช่วยจานที่เป็นลูกศิษย์นั่นนะ ก็จะมีหมอสมมีหลวง หลวงพ่อกิ่ง ที่บวชเป็นพระอยู่ด้วยกันแล้วก็พระอาจารย์ปิ่นนะอันนี้จะองค์เล็กสุดเลยนะ องค์ใหญ่ก็จะมี พระอาจารย์กิ่ง หมอสมหลวงพ่อปิ่นนะครับที่มาช่วยกันจานอันนั้นเป็นลูกศิษย์กันอยู่ นะฮะแต่ทีเนี้ย จานเสร็จแล้วก็เอาไปให้ หลวงพ่อน้อยปลุกเสก นี่ลายมือมันก็เลยมีหลายหลายหลายคนเลยนี่ที่มาช่วยจานในยุคนี้ยุคปลายนะ เพราะว่าหลวงพ่อน้อยท่านภารกิจท่านก็เยอะแล้วเป็นเจ้าวาดแล้วโอ้โหผู้คนก็มาเต็มเลย เยอะมากมายมันจะมาจานด้วยมันก็น้อยอ่ะไม่ค่อยได้จานแล้วหลวงพ่อน้อย ไม่เหมือนยุคต้นๆนะยุคต้นๆนี่เป็นเป็นลายมือของหลวงพ่อน้อย ส่วนมากเลยแทบทั้งนั้นเลยเพราะว่า ยังยังยังประสบการณ์ยังไม่ไม่มาราหู <laughs> ยังไม่ดังพอผู้คนได้เอาไปใช้เอาไปบูชาแล้วเออมีประสบการณ์เยอะทีนี้ก็มากันใหญ่เลยปากต่อปากพรั่งพรูเข้ามานะครับ พอมายุคปลายอย่างที่ผมถืออยู่ในมือนี้ก็จะเป็นยุคปลายนะ เนี่ย เป็นยุคกลางมันมียุคกลางกับยุคปลายอ่ะที่แกะโดยใช้ไอ้เริ่มจะมีเริ่มจะมีห่วงเจาะรูเจาะแล้วเงี้ยมีรูจงรูเจาะห่วงเจาะอะไรพวกเนี้ยแต่ทีนี้ เออก็มีเพื่อนๆแฟนคลับก็บอกไม่เอาเอาเอา ราหูที่เป็นลายมือจานของพระอาจารย์กริ่งวัดโพเลี้ยว เอามาให้ดูศึกษาด้วยก็เลยวันนี้ก็เลยเอาจัดจัดให้เลยอ่ะ เป็นลายมือของหลวงพ่อกิ่งนะที่มาช่วยจารย์ที่ช่วยจารย์อ่ะเพราะท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อน้อยจารย์เสกก็ให้หลวงพ่อน้อย อ่าปลุกเสกนะครับอันนี้ย้ำนะเป็นราหูของหลวงพ่อน้อยนะครับแต่ลูกศิษย์จารย์ก็คือพระอาจารย์กริ่งนะครับ ก็จะเป็น ศิษย์องค์ใหญ่เลยอ่ะ พอหลังจากพระอาจารย์ หลวงพ่อน้อยมรณภาพไป พระอาจารย์กิ่งก็มาเป็นเจ้าวาด ชั่วคราวได้สักระยะหนึ่งนะครับ พอจัดการอะไรเสร็จเรียบร้อยท่านก็ยกให้พระอาจารย์ปิ่น เป็นเจ้าวาด แทนเพราะว่าพระอาจารย์ปิ่นนี่มีเชื้อสายลาวแล้วก็เป็น เป็นญาติกับทางหลวงพ่อน้อยด้วยนะ นะฮะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วพระอาจารย์กิ่งก็กลับไปที่วัดโพเลี้ยวที่กาญจนบุรีนะครับนะฮะแล้วท่านก็สร้างราหูด้วยนะ ที่วัดโพเลี้ยวท่านก็สร้างราหูด้วยก็จานลายมือเหมือนกันนะลายมือก็คือลายมือนะครับแต่ที่วัดโพเลี้ยวท่านจะไม่จานแบบหลวงพ่อน้อยนะท่านจะจานหัวกลับเข้าในแค่นั้นเองนะฮะ หัวกลับเข้าในที่วัดโพเลี้ยวสามารถไปดูได้ซึ่งผมมีตัวอย่าง นะครับเป็นลายมือเดียวกันนี่นะองค์ซ้ายมือเป็นของหลวงพ่อน้อย องค์ขวามือเป็นของหลวง พระอาจารย์กิ่งอ่าเนี่ยนะแต่เป็นลายมือเดียวกัน สององค์นี้ลายมือเดียวกันนะแต่คนละอาจารย์ละ องค์ซ้ายมือเนี่ยหลวงพ่อน้อย องค์ขวามือนี่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์กิ่งนี่อันออกวัดโพเลี้ยวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องลายมือนะฮะอ่ะ ผมให้ดูนี่เลยลายมือพระอาจารย์กิ่งนะ นี่ฮะนี่ออกวัดโพเลี้ยวหรือสามารถเข้าไปดูในเพจของ วัดโพเลี้ยวได้เหมือนกันนะ ลายมือก็จะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้คือจะหัวเข้าใน อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ดู นี่นะฮะเนี่ยหัวจะเข้าในเนี่ยอย่างตัวนี้ตัวมะ เห็นไหมฮะ จะเข้าใน นี่ นี่ก็จะเข้าเข้าไปอยู่ข้างในคือจะไม่ไม่ไม่ซ้ำกันไม่งั้นมันก็ จะดูยากศึกษายากนะอันนี้เป็นภูมิปัญญาของอคนสมัยก่อนนะครับหัวเข้าใน คือลูกศิษย์จะไม่เดินเหยียบรอย ทับอาจารย์นะฮะ สมัยก่อนเขาก็ บอกกล่าวกันมาอย่างนี้นะฮะจะไม่เดินรอยทับรอยเท้าอาจารย์เนี้ยหัวเข้าในเข้าในนี่นะ นี่เป็นของวัดโพเลี้ยวอันนี้จะเป็นงานะครับหนามาก นี่นะดูดูความเก่าของ ของงานนี่แตกเส้นลายเลยนะ เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยอันนี้มันก็บอกความเก่าแล้ว นะแตกลายหมดเลย พุทธศิลป์นี้ก็เป็นพุทธศิลป์นิยมนะดาวสี่ดวงนะนิยม ที่วัดศรีษะทองก็ หลวงพ่อน้อยก็เล่นกันเนี่ยพุทธศิลป์นี้นะครับเห็นไหมฮะลายมือเดียวกันทีนี้ผมก็จะหยิบลายมือ เดียวกันนี่แหละแต่เป็นของหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองมาให้ชมกันเปรียบเทียบกันเลยนะฮะ ดูยังไง นะครับเดี๋ยวจะบอกให้ดูวิธีการดู พระอาจารย์กิ่งลายมือท่านจะ กดหนักแน่น และ จะโค้งเป็นตัวยูก็คือตัวนี้ ตัวมะมะเนี่ยจะโค้งเป็นตัวยูเลยกลมเลยเนี่ยเนี่ยตัวมะมะเนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะฮะเนี่ย แต่เนี่ยหัวออกนอกเพราะเป็นหลวงพ่อน้อย เนี่ย ตัวมะมะเหมือนกันเนี่ยตัวมะมะเห็นไหมฮะเนี่ยมะมะนี่ก็มะเหมือนชอช้างอะแต่นี่หัวเข้าในเห็นไหมแล้วก็จะโค้งกลมๆลายมือกดหนักเนี่ยนะมะมะเนี่ยลายมือจะโค้งกลมๆนะ ตัวมะ ที่ผมดูที่ศึกษานะและอย่างหนึ่งหลวงพ่อพระอาจารย์กิ่งเนี่ยจะไม่ค่อยจานเอ่อลึลือนะสิบสองโมยี่สิบเอ็ดท่านยังไม่ค่อยจาน นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยชัดเลยเห็นไหมหัวเข้าในตัวมะแล้วก็จะโค้งเงี้ย กดหนักๆเนี่ยเหมือนกันเลยนี่ก็ตัวมะเหมือนกันอ่านเหมือนกันตัวมะ จะโค้งครับเนี่ยแหละวิธีการดู นะฮะหลักๆวันนี้ก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ นะนี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งเหมือนกันนะครับที่เป็นลายมือของอ พระอาจารย์กิ่งเห็นไหมฮะตัว เนี่ยตัวชอช้างหรือตัวมะมะจะโค้งกลม นะครับ นะจะโค้งกลมตัวใหญ่หนักแน่นจานนะฮะ แต่ทีเนี้ย องค์นี้เล็ก เท่าเหรียญสลึงเอง หายาก นี่ถ้าไปตกอยู่กับมือคนมีสตังค์นะ ยิ่งเล็กยิ่งแพงนะ อ่าเนี่ยราหูก็ยิ่งเล็กยิ่งแพงอันนี้ห่วงคว้านด้วยนะคว้านด้วยมีด นี่ นี่ เห็นไหมครับ เอ้ย เราจะให้ดูจาน เห็นไหมฮะเนี่ย โค้งกลม นะครับเนี่ยเหมือนตัวยูเลย นี่นะครับเนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยเหมือนตัวยู นี่นะครับเป็นลายมือของพระอาจารย์ กิ่งวัดโพเลี้ยวนะฮะ อันนี้ต้องการศึกษาเพิ่มเติมอยากไปดูแบบให้อิ่มจุใจก็เข้าไปในเพจของพระอาจารย์กิ่งวัดโพเลี้ยวได้เลยนะครับ เข้าไปดูในนั้นไปศึกษาได้นะแต่เนี่ยผมก็มีเก็บไว้บ้างไม่ไม่เยอะแต่ก่อนมีเยอะนี่ก็เพื่อนๆเขาก็แบ่งแบ่งกันไปก็แบ่งกันไป เพราะว่าท่านลายมือนี่ก็สวยโอเคเหมือนกันนะจานหนักแน่นดีนะครับ นี่นะฮะเนี่ย ลายมือเดียวกัน เห็นไหมครับ เนี่ยตัวมะมะตัวชอช้างเห็นป่ะ เนี่ย จะเป็นโค้งโค้งกลมๆกว้างๆและแบ่งช่องไฟสวยมากลายมือของพระอาจารย์กิ่ง อย่างอย่างตัวตังเลยป่ะถ้าเป็นลูกศิษย์จางก็จะเป็นห่วงสามเหลี่ยมเลย เอ้ยเป็นห่วงกลมๆสามห่วงนะเหมือนกันเนี่ยตัวตัง ห่วงกลมๆสามห่วง แต่ถ้าหลวงพ่อน้อยลายมือหลวงพ่อน้อยท่านไม่ได้จานอย่างนี้ท่านจะ ไม่เป็นสามห่วงแต่จะมีกลมๆอยู่ข้างบนแค่นั้นเอง นะเล่นตามหลักฐานนี่มันมันมันดูง่าย บอกได้เลยอธิบายง่ายดูง่ายนะครับ แต่ถ้าไม่เล่นตามหลักฐานแล้วกำหนดเองเก๊แท้อะไรพวกนี้มันจะเล่นยากแหละ และยิ่งยุคปลายเนี่ยลายมือท่านเยอะ มาช่วยจานกันเยอะ ผมถึงต้อง ทำเนี่ยทำคลิปออกมาเพราะว่า ต่อไปอะถ้าผมไม่ทำออกมามันก็ไม่มีใครรู้แหละฮะ ยากนะเพราะว่า เดี๋ยวนี้พุทธพาณิชย์น่ะมัน เยอะครับ เล่นเล่นเล่นหาก็เกี่ยวกับเงินทองเยอะฮะ พูดโกหกแล้วได้ตังค์อ่ะ <laughs> ผมถึงทำเนี่ยฮะ ไอ้สิบจะเนี่ยผมก็ต้องทำจดไว้ลายมือใครลายมือใครนะครับเนี่ยลายหูลายมือใครทำจดไว้ใส่ซองเก็บไว้เก็บไว้อยู่ไว้เพื่อนๆมาแบ่งปันแล้วก็อธิบายให้เขาได้ นะครับ บอกให้เขาอธิบายเขาเขาก็รู้เขาเข้าใจเขาก็แบ่งไปใช้เขาใช้แล้วเขาสบายใจนะ แล้วคุณไปเช่าตาม ตามเอที่กระแสนิยมตามเสียงนั้นก็ราคาไปเท่าไหร่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเลยนะอ่า เออ บ้านก็โลโทเช่าไปอ่ะ มีพลังพุทธคุณหรือเปล่าลายมือมันไม่ใช่อ่ะคือไปกำหนดเองอ่ะ นะฮะเล่นแบบกำหนดเองอย่างเงี้ยมันก็ ครูบาอาจารย์ท่านรู้ท่านจะเสียใจน้อยใจขนาดไหน นะครับผมโอเคครับวันนี้ผมก็ เอามาแบ่งปันให้ชมนะทำคลิปให้แล้วนะครับลายมือหลวง พระอาจารย์กิ่งนะเป็นราหูของหลวงพ่อน้อยที่ลายมือพระอาจารย์กลิ่ง ที่วัดโพเลี้ยวท่าน จารไว้นะครับ โอเคครับวันนี้ สวัสดีครับ เออลืมบอกไปนะลายมือที่จารนะที่ผมเก็บสะสมก็มีพระอาจารย์กิ่ง หมอสม นะแล้วก็ พระอาจารย์ปิ่นอ่าคนสุดท้องเลยพระอาจารย์ปิ่นนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ